ชิมรสตามใจชอบ หลังจากนั้น อันนี้ก็เป็นหอย ก้อยลวกแล้วก้อยล้างเนาะจ้ะเพราะว่าเก็บมาสดๆ มันยังบ่ทันได้คายขี้ดินคายขี้ออกเนาะจ้ะใส่ลงไปเลย อืม ว้าวหอมมาก
แล้ว
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้า สวัสดียามมื้อแลงค่ำๆประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงแล้วจ้ะพี่น้อง ป่าผักบุ้ง อุ้ยน้ำขึ้น
ซิกเบ็ดซิกเบ็ดบ่ว่าบ่เป็นหวาน
พากันมาสีดเบ็ดสีดเบ็ดบ่ได้ มางมหอยต่อจ้ะ เนี่ยอุ้ยผักบุ้งปาด อีพ่ออีแม่ผักบุ้ง อือ
บ่ได้แนวนึงก็ได้แนวนึงแล้วน้องเนาะ
บ่ได้แนวนึงก็ได้แนวนึงมากินจ้ะพี่น้องผู้ป่าผักบุ้ง
เอาเร็วเอาแอลเอาแอลมาจะมัดเชือกใส่
จ้าจ้า นางไปก่อน ป๊าด สะอ่อน
ให้พระเจ้าเด้ทางนาน่ะ
สะอ่อนผักบุ้ง
เห็นบ่
เออเออ เห็น หอยหอย เพิ่นใส่ด่างบ่ไอ
เออพระเจ้าใส่
โอ้น้ำขึ้นแต่ก่อนบ่มีเด้จ้ะน้ำนั่นนี่
อันนี้ก็ ขอพระเจ้าแล้วครับพี่น้องผมก็ยังน้องแต่ว่าผมของงมหอยเนี่ยเด้อพระเจ้าว่าเอาเลยพระเจ้าก็ตอดเงางึก
เพิ่นใส่ด่าง
คือสิบ่แม่นตอดเงาแววดอก
<laughs>
แต่ว่าไอ้ขอโทษครับผมของงมหอยได้ไหมหอยขมแล้วเออยังสิก็สิบ่แม่นว่าเออไปไปไปมึงไปไกลๆ
ป้า น้ำตำมักเลิกหนึ่งพี่น้อง ชึบ
มามาเสียก็จะมัดเอวให้
เอาผักบุ้งมาใส่กระคุ นางเก็บผักบุ้งมานำ
ผักบุ้งเนาะผักบวบ
มาเอาเอาผักบุ้งใส่
บ่ได้แนวนึงก็ต้องเอาแนวนึงเนาะครับ มาแล้วก็ย้ายเที่ยวเที่ยว
เอาค่ะ ใส่เข้าคู่ไว้ เดี๋ยวเนาะ
อันนี้ก็กะทิใส่หอยครับ โอ้โหช้างดาว
อืม
ช้างดาวคุณหมู
เพิ่นพายเรือเพิ่นขี่เรือใส่ด่างพี่น้องเห็นว่ารีบๆอยู่
หลายเพิ่นเพิ่นว่าหลายว่าซั่นพี่น้อง
ระวังเด้อ ระวังมือเด้อ
เอาอ้วนๆเด้อเอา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 ไปผัดมื้อนี้เลยเด้อพะญา
ไปห้อยกระเพาะเลย
ผัดเลยผัดกินข้าวพี่น้องท่านได้กินข้าวอยู่ผม เอาแบบนี้บ่แบบหอยลายแบบนี้บ่
อันละไปพัดนะเซฟ
เมนูเปลี่ยนหลายขนาดสิมาสีดเบ็ดบ่ได้เบ็ดบ่ได้บ่ได้สีดเบ็ดสีดเบ็ดบ่ได้เนาะบ่แม่นบ่ได้สีดเบ็ดสีดอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้ ปลาฉันไม่กินเหยื่อ ก็เลยมางมหอย เก็บผักบุ้งแทน
พี่น้อง
โอ้นี่ นี่ หอยอันนี้ละพัดแซ่บ ตัวอ้วน
โอ้ ก็ปวดว่าเพิ่นปล่อยเสียไก่เฮ้ย
เดี๋ยวมัดมาซะ
ไอ้มันมีหอยน้อยๆนำเด้พี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งตอน
เพิ่งใส่ ป้าพี่
อันนี้เอาบ่อันนี้เอาบ่
ป้า เอา ห้าหน่วย
ผมก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนมันเก็บ จักคราวแล้วผมก็สิซอยเพิ่นเนาะครับเนาะก็ค่ำแล้วเนาะน้องเนาะ
นี่ ป้า
นี่พี่น้อง เอาไปผัด
มันซักกี่ดีอยู่ในติดเลย
อยากกักซากแล้วกันไปเพิ่งถึกมองมันเนาะน้องเนาะ
น้ำขึ้นแรงนะ
ไอ้น้อยน้อยหลายก็ยาวเด้อเนาะเอาหน่อยใหญ่ๆเพราะว่าไปผัดแล้วมันจะหด
อ้วนขนาดหอยนะ เบิ่ง แม่บอกไง
ผมก็อยากงมน้ำเนี่ยพี่น้อง มือหนึ่งผมตาย มือหนึ่งผมงม ไปทางไหนห้องไปทางพุ่นบ่
เดี๋ยวอยู่นี่ละนี่ ไปใช้ตัวนี้ อันนี้หอยกับกีบ้านเฮา หอยกับกี อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะมันสิเป็นลายๆคนละแบบ หอยกับกี
อืมพี่น้อง
คักเนาะเราขี่เรือใส่ด่าง
โย ก็คักแล้วเนาะ สิให้อายจักลำติล่ะ ป้าพี่น้อง โอ้ย
หอยตาย
ไม่ตาย น้อยๆเบา ก็จับได้น้อยๆไอ้ปล่อยเลย
ไปใช้
โอ้ยพี่นะป้า พี่น้อง หลุมเดียว หลุมเจาะ หลุมเดียวเลย
ไปเร็วแท้
เอามันหลุมเดียวเลยได้ปัญญากันมันพอน่ะหลุมเดียวเป็นหลุมเป็นหลุมเลยได้ จุ่มกันอยู่เลย
อืมเผ็ดหน่อยไง
ข้าวเดียวเนี่ยข้าวเดียวเต็มคุ
ตัวแล้วหนึ่ง <laughs> อย่างที่เต็มคู่
เออข้าวเดียวที่เต็มกะละมัง
นี่
เออเห็นบ่พี่น้องข้าวเดียวเนี่ยหลุมเดียวมาเนาะ
แม่น
คันพอแล้วมันจะเป็น เป็นหลุมเป็นหลุมเลยนะครับพอเขาพอหน่วยนึงล่ะมันจะซ่อนกันอยู่ซ่อนกันอยู่
เบิ่งเขาเจ้าพายเรือหน่อย โอ้นี่เด้หอยสบนก
ไอ้บอกแล้วเสื้อไอ้จากลำ
หอยสบนก บรรยากาศดีดีพายเรือ ยามมื้อแลงหาปูหาปลา
มีเงินกันพี่น้องผมก็สิพาสาวก้อยอยู่แบบ ธรรมชาติแบบนี้ดีกว่าเนาะ
บางไอ้ก็เฮ็ดแพไม้ไผ่หั่นดิไม้ไผ่บ่อึด
ไปอยู่แม่น้ำโขงมา <laughs> น้ำท่วม เอาอีหลีได้ปะเนี่ย เนาะ มีเงินเนาะไปอยู่แบบนั้นสบาย ล่องเรือเนาะ โอ้ยพี่พี่น้องเอาไอ้น้อยได้น้อยๆเอาทิ่มได้น้องไงไอ้น้อยที่เอาทิ่มเอาน้อย
ป้าโอ้ยหน่วยน้อยเบาพี่เอาหน่วยใหญ่ๆแบบนี้
คักกี่ดี หอยกี้อันนี้
เบาบ่
หอยกี้เปล่า
ผัดบ่แซ่บ
ผัดบ่แซ่บ แซ่บอยู่ แต่เก่าก็กินหอยกี้ให้เราอยู่บ้าน มันหักยากยาก
โอ้พี่เป็นหลุมเลยพี่น้อง คันจกถือกันนึง จกโอ้ย เอาอยู่บ่นี้นะ
หอยสบนกเอา เออ พี่ หน่วยบักไง มันหลายอยู่เนาะแต่ว่ามันหน่วยน้อย
ก็ประมาณนี้แหละว่ะ
หน่วยน้อยมันอยากหลาย
เออนี่พี่น้องหน่วยสิประมาณนี้หลาย ครับประมาณนี้มันสิหลาย ก็สิเอาไปน้ำเนี่ยบ่เอาเนี่ยเนาะน้องเนาะเอาเนี่ยบ่เอาเนี่ย
เอาเลือก เลือกเอา
โอ้ยเดี๋ยวระวังไหมเนี่ย
หน่วยใหญ่มันก็หลายอยู่เออ
ก็
โอ้
นั่นน่ะขันอู้นะพี่น้องเอ้ยแสดงว่า บ่ต่ำกว่าห้าหก อันบ่ เอ๊ะโอ้ <laughs> ว่าแล้วครับ กันว่าเพิ่นอู้นั่นน่ะแสดงว่าบ่แม่นน้อย มันจะเป็นหลุมอยู่เลยครับมันจะอยู่กันเป็นก้อนเป็นก้อน โอ้หน่วยใหญ่บัด
หอยจูบ ดูเป็นก้อนเป็นกรอน
แช่น้ำไปแล้วไปถึงเฮือนก็ต้มไอ้ผัดเลยครับ
ไหน
โอ้พี่น้องเบิ่ง โอ้พี่โอ้โอ้โอ้ โอ้ยหลุดมือกับมีพี่น้องเพี่ย เอ้าล้าง
วัด
ฮูนเพิ่นกะอยู่พุ่น
มามามา
ได้มีบ่
เยอะแยะ
โอ้โอ้
เดี๋ยว
เพิ่นย่านโทรศัพท์เพิ่นตกน้ำ
ทำเป็นเล่นนะพี่ นั่งเอาเลย ไม่ต้องลุกไปไหน
เอ้ยพี่พี่น้องมันอยู่เป็นแบบพอจกได้หน่วยนึงล่ะ มันจะอยู่คู่กันคู่กันเลยได้ครับ
ว้า
ป้าหอยปัง
ตาย
ว้า <laughs> หน่วยแบบนี้ ว่าเสียงบอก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 มัน แม่นบ่แม่นบ่ แม่นแหละ
โอ้ เป็นจุ่มเลย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้ยเริ่มค้ำแล้วจะไปน้อง เนี่ย
โอ้โหสวย
โอ้ย
ยิงจะจีบ่
มาฮะลายลายลาย
อื้อหือเจอครับเอา เพิ่นเสียไปจิ้มตำบักหุ่งเพิ่น <laughs> ลวกตำบักหุ่งครับ
กับส้มตำ
โอ้ยพอแต่หอยจิบจี้ว่ะเนาะ
หลาย ป้าน้ำขึ้นข้างเนาะ
ฝนตกคักเด้
แต่ก่อนนะมัน นั้นเป็นอันนั้น เป็นเดินเลย
ป๊าเสียงป่าบอน
อืมของจุ เดี๋ยวบอกไง มาได้หลายไป
พี่น้อง
โอ้
ป้า
ย
ป้า
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
หลายหลาย คัก อีกแล้ว ม่วนกุ๊บนี่
อันนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องสิได้ลาพี่น้องแล้วครับ
มือ
เพื่อฮอดกะสิมืดพอดีน้องๆเนาะก็สิเฮ็ดอาบน้ำกินข้าวนอนสักงีบแล้วก็ตัดยาง
ไปงมเบิ่งฝั่งนั้นจะเข้า เพราะว่าตัวนี้ห้าลำเก่าเด้ ว้าว
นี่โง่กลับมาเนาะน้องเนาะ
ขนาดลำเก่า
โอ้รู้สึกว่าจะหนาวแล้วนะน้องสั่นแล้ว
สั่นแล้วใช่ไหม สั่นถอยหรือสั่นสู้คะ มีแนวดีสิให้เบิ่ง ลุ้นว่าสิเป็นหรือสิตาย โอ
ป้า เต็มกำมือเลยพี่น้องป้า
้ พี่เล็ก เป็นได้ไหม
ถือใจเพิ่น
โอ้พี่หอยเชอรี่หลายหลาย
บ่มันอยู่ข้างตรงเพิ่นบ่ที่เพิ่นกักไว้ไว้ป่าไป ไปบ่ายมึงเนาะรอบๆเบิ่ง
โอ้แม่นอีหลีไอ
เออ
หอยตายอ่ะ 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 โอ้นี่เป็น
เอาเบิ่งน้ำเงาต่อไม้ดูน้ำล้ำไม้ไผ่หมู่นั่น ลูบๆเบิ่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหอยเชอรี่ก่อนจะเข้า หากินยากอยู่เลยนี่ยามบ่มีก็ อืดๆ
เก็บครับ
เอ้ามันขึ้นมาตัวนี้เท่า พูดเหรอก่อน ลงมาอีกมันดินมันแข็งอันนี้งมก็ได้
เออเมียนี่ลีพี่ พี่น้อง ขึ้นไปสูงโพดเนาะ ป้า ป้า โอ้ ฮ่ามาเบิ่งเนาะ
จักอีหยังมันลุกลุกวะ ใส่
ตายวะ
โอ้ยมีแต่หอยเชอรี่เอ้ยมีแต่หอยกาบ กราบกรี้
ไม่จิบกี้
กราบกรี้ โอ้ยน้ำลึกโพดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไข่ไข่หอยเชอรี่ก่อน
โอ้เสียงป่าบอนพี่น้องน้ำลึกกี่หลีได้นี่ ตอนแรกผมก็คิดว่าตื้นๆไม่ได้ตื้นเลยครับ ผมลองร้อยคำแล้วลองดำโอ้ สมอป่าบวกนี่มันบอนครับ
ไปเข้าไปเพื่อน
ไปบัดนี้ผมกับกับน้องก็สิได้ขอพี่น้องลาเนาะครับมาเบิ่งครับ
นี่เชอรี่
ฝีมือ
ได้ตั้งเยอะมาแป๊บเดียว
ไม่ปานกันหน่วยตรงนี้ป๊าด พี่น้อง
โอ้นี่
ไปน้องลาพี่น้องซะบัดนี้
อ้าได้ตั้งหลาย เอาไปพัดเนาะไอ้เนาะ
ผัดกินเดี๋ยวนี้เลย
เอานะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยกะสิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
เฮ้ยหนาว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
หลังจากที่ไปงมหอยมากอะเราจะมาผัดหอยนะจ๊ะ วันนี้ ผัดหอยกินกับข้าวสวย กินกับข้าวเจ้านะจ๊ะใส่พริกกับกับใส่น้ำมันใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยจ้า อืม หอมขึ้นดัง พริกกับกระเทียม ตามด้วยน้ำตาลทราย มักหวานใส่หวานมัก หวานผงชูรส ลงไปเลยจ้า ซอสฝาเขียว หอมขึ้นมาทันที ตามด้วยซอสหอยจ้า ซอสหอยนางรม ใส่น้ำเล็กน้อย ว้าว ใส่ใบโหระพา ชิมรสตามใจชอบ หลังจากนั้นอันนี้ก็เป็นหอย ก้อยลวกแล้วก้อยล้างเนาะจ้ะเพราะว่าเก็บมาสดๆมันยังบ่ทันได้คายขี้ดินคายขี้ออกเนาะจ้ะใส่ลงไปเลย อืม ว้าวหอมมาก เป็นตาแซ่บขนาด กับ ไข่เจียวของเรา น่ากินบ่พี่น้อง อืม ผัดหอยของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟตักใส่จาน